สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มาทอวันนี้พามาเที่ยวสวนกระท่อมครับ สวยงามมากเลยครับหน้าขบเคี้ยวอ่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันเลย
ชื่อทัศนีกันตภาคนะคะ
อ่าตรงนี้อยู่เขต
อำเภอนาตาลตำบลพังเคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ่าสวนกระท่อมของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
หกไร่ค่ะ
หกไร่จำนวน
ค่ะ หกร้อยต้นค่ะ
หกร้อยต้นตกไร่ละหนึ่งร้อยต้น
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกประมาณหกเดือนค่ะ
หกเดือนนะหกเดือนย้ำว่าหกเดือนนะครับพัน
ค่ะ ก้านแดงค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมก้านแดงโอ้ยอดมาเยอะมากเลย นะครับเนี่ยยอดสวยมากนะครับก้านแดงอายุหกเดือน นะครับทราบมาว่าพี่ทัศนีไม่ใช้เคมีเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช้เลย
อ่าใช้ปุ๋ยคอก
ใช่ค่ะ
กับกลุ่มผลิตภัณฑ์
โฟทีค่ะ
โฟทีอ่าใช้ตัวไหนบ้างครับ
ใช้โฟทีค่ะ ใช้ตัวนี้
อาโฟทีโฟทีตัวนี้นะนะครับแล้วก็
ตัว่นี้นะคะ ค่ะใช้โฟโฟซอย
โฟซอยนะครับ
แล้วก็ใช้ โกค่ะ
อ่า
แล้วก็ใช้ใช้บูค่ะ
โอ้โหใช้สี่ตัวเลยครับนะครับไม่ธรรมดาอ่ะโฟทีอันตัวแรกก่อนตัวแรกก่อน
ค่ะ
ฉีดพ่นทุกทุกกี่วัน
ทุกสิบห้าวันค่ะ
ทุกสิบห้าวัน
ค่ะ ก่อนแรกๆเลยทุกสิบห้าวันแต่ตอนนี้ทุกเจ็ดวันค่ะ
ครับ อ่านะครับถี่ขึ้น
ถี่ขึ้นค่ะ
ถี่ขึ้นเนาะหนึ่งช้อนเนาะใช่ไหม
หนึ่งช้อนค่ะ
แล้วโฟซอยเอามาใช้ตอนไหน
ใช้ตอนเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นของการทำปรับปรุงดินค่ะ
อืมนะครับแล้วในระหว่างการเจริญเติบโตเนี่ยเราใส่ด้วยไหม
ใส่ค่ะ ถ้าเจอว่าต้นไหนที่มีปัญหาต้นเหลืองอ่าไม่เติบโตค่ะ ก็จะผสมกับน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ราดลงโคนต้นค่ะ
อืมเอามาช่วยระบบราก
ใช่ค่ะไม่ช่วยระบบราก
อ่า แล้วอะมิโนโกเนี่ยเอามาเสริม
อะมิโนโกนี่เอามาเสริมในกรณีที่ต้นมันเหลืองมากๆค่ะ
อืม
ก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์มานะคะ
อืมอืมอืม
ก็ผสมกับซอย
ครับ
อ่ายี่หนึ่งช้อน แล้วก็โกอ่า ห้าสิบ
อ่า
ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ
อ่า
ก็ผสมแล้วก็น้ำยี่สิบลิตรก็ราดลงโคนค่ะ
อืมนะครับอ่าเห็นว่ามีอะมิโนบูด้วยอ่าเอามาใช้ยังไงครับ
บลูนี่เอามาใช้ตอนอ่าที่มีแมลงนะคะ
อืม
เรามีเจอแมลงระบาดเยอะก็คือมามีมีหนอนกินยอด
อืม
เกือบทั้งหมดทั้งสวนเลย ทีนี้ก็ได้คำแนะนำถามดรหนึ่งนะคะดรหนึ่งก็ถามอาจารย์นัดอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ก็ได้คำแนะนำมาให้ใช้ตัวนี้
ครับ
ให้ใช้บูหนึ่งร้อยมิลลิลิตรกับน้ำยี่สิบ น้ำยี่สิบลิตรค่ะ
ครับ
พ่นหนึ่งครั้ง อาจารย์แนะนำว่าให้ใช้ให้พ่นทุกสามวัน แต่ตัวเองพ่นแค่ครั้งเดียวก็ไม่เจอปัญหา แต่หลังจากสิบห้าวันเพื่อป้องกันปัญหาเกิดซ้ำก็เลยพ่นอีกทีหนึ่งค่ะแล้วตอนนี้ประมาณสองเดือนกว่าละไม่มีตัวไม่มีปัญหานี้เลยก็คือหนอนกินยอดค่ะ
อืม
หายไปเลยค่ะ
อืมอ่าหายไปเลยนะอ่าใช้อะมิโนบลู
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าโอเคอ่าใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟที หลายตัวมากนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้กระท่อมของเราที่เราสังเกตได้นะครับความสมบูรณ์การเจริญโตเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าการเจริญเติบโตนี่ถือว่าถือว่าเร็วกว่าสวนอื่นๆมากๆนะคะในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ค่ะก็แล้วก็ใบของเขาใบหนาใบเขียวค่ะแตกยอดดีก็คือแตกยอดสามฉัตรสามยอดทั้งหมดเลยค่ะ
อืมนะครับนี่ฮะเห็น แทบจะทุกต้นเลยนะครับเป็นเป็นทรงแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะโอเคครับถือว่าเป็นใบกระท่อมปลอดสารพิษแน่นอน
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> การันตีโดยพี่ทัศนีนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ พี่ทัศนีมากครับเปิดสวนกระท่อมนะครับให้กับพวกเราได้มานะครับรับชมกันนะครับนะครับทีมงาน โฟร์ทรี ขอบคุณมากจริงลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ